สวัสดีค่ะแหม่มมาคนนี้ค่ะ วันนี้เราจะพาไป ชมห้องพักนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาธุรกิจลงทุนห้องเช่านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องเช่ากันวันนี้เรามีห้องเช่ามานำเสนอ ซึ่งใครที่กำลังมองหาธุรกิจด้านนี้นะคะ ไม่อยากเอาเงินฝากธนาคารแล้วได้ดอกเบี้ยนะคะ มาลงทุนซื้อห้องเช่าแล้วเก็บค่าห้องพักกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมแต่ว่าตอนนี้เราจะพามาดูบรรยากาศก่อนถึงตัวห้องเช่านะคะ ก่อนถึงตัวห้องเช่าเนี่ยลักษณะของที่นี่นะคะ เขาจะเป็น ตัวตลาดบ้านค่ายค่ะ ห้องเช่าเราเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ เดี๋ยวพาไปชม ทีนี้จะให้ดูบรรยากาศบริเวณด้านหน้าตรงนี้ ก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงนะคะ ด้านขวามือเนี่ย ขวามือตรงไฟแดงตรงนี้จะมีเซเว่นกับโลตัสโปรเฟสนะคะมีอาคารพาณิชย์แล้วเกิดตรงไปด้านหน้าตรงนู้นก็จะเป็นตัวตลาดนัดนะคะ ที่เป็นแบบตลาดสดชาวบ้านนะคะ แล้วก็สำหรับ ร้านค้า ต่างๆนะคะ ที่หอพักเราเนี่ยก็คืออยู่ติดกับร้านอาหารนี้เลยนะคะ ร้านส้มตำตายายซึ่งเขาเปิดทุกวันนะคะ ลูกค้าที่พักที่ห้องเช่านะคะ ของเราที่นำเสนอเนี่ยปัจจุบันเขาทำเป็นห้องเช่ารายเดือนนะคะ ลูกค้าที่มาพักเนี่ยส่วนมากก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะ โซน นิคมโรจนะ แล้วก็ทางนิคมพัฒนานะคะ เป็นเหมราชค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็กลุ่มลูกค้าโดยทั่วไปจะทำงานอุตสาหกรรมทั้งหมด ซึ่งข้อดีนะคะก็คือสำหรับลูกค้าที่ทำงานบริษัทในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยในเรื่องของรายได้เขาก็คือจะออกเงินเดือนตรง ถ้าเงินเดือนเขาออกตรง เขาก็จะจ่ายค่าห้องเช่าเราได้ตรงนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกที่ เราสามารถ present ให้ลูกค้าที่มาพักห้องเช่าเรา เพื่อเป็นแรงจูงใจนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะจะมีร้านอาหาร แล้วก็มีเป็นแบบว่า ร้านอาหารโต้รุ่งตอนกลางคืนนะคะ ตอนเช้าก็มีน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ หมูปิ้ง หมูย่างอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งเราไม่ได้พาไปเดินดูบริเวณตลาดด้านหน้านะคะ บริเวณตลาด ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมี ตาม character ของเซเว่นโลตัสเลย เขาก็จะมีร้านอาหารตามสั่ง เป็นแบบปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่รายรอบเลยค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าที่เนี่ยทำเลดีมากๆ แล้วก็ติดกับถนนนะคะ ถนนที่เป็นแบบถนนเส้นหลักนะคะ ที่จะไปนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ ไปปลวกแดงก็ได้ หรือว่าจะไป จะไปทำงานที่เหมราชหนองละลอกก็ได้นะคะ ถ้า ใครนะคะที่สนใจนะคะ ลงทุนด้านนี้นะคะ ลงทุนซื้อ ห้องเช่านะคะ ปล่อยเช่า จำนวนห้องเช่าของที่เรากำลังจะพาไปดูนะคะ มีทั้งหมด 13 ห้องด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ละห้องเราก็จะมี เฟอร์นิเจอร์ให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกัน ซึ่งที่เนี่ยทำเลดีตรงที่รถประจำทางเนี่ยค่ะ ผ่านหลายบริษัทหลายนิคมเลยนะคะ เนื่องจากว่าอยู่ใจกลางตลาดนะคะ ถนนตรงนี้เขากำลังจะขยายนะคะ มีโครงการจะขยายถนนเป็นถนน 4 เลนนะคะ ตอนนี้เป็น 2 เลนอยู่ เพราะฉะนั้นทำเลห้องเช่าของเราเนี่ยจะอยู่ติดกับถนนเลยนะคะ ที่เขากำลังจะขยายนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยค่ะ ก็จะมี ร้านขายอาหารขายผลไม้นะคะ แล้วก็ อยู่ติดกับตัว ป้อมตำรวจนะคะ ก็ในเรื่องของความปลอดภัยสะดวกสบายอยู่ติดกับเทศบาลด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เทศบาลตำบลบ้านค่ายค่ะ ด้านขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น อาคารพาณิชย์ที่ประกอบการค้านะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ด้านซ้ายก็ยังมีกลุ่มเพื่อนธุรกิจห้องเช่าด้วยนะคะ อันนี้คือที่เราจะพามาชมนะคะ คือที่นี่ค่ะ The Marconi Service Apartment อยู่ติดถนนหลักแบบนี้เลยนะคะ ข้อดีคือ คนที่มาพักอะค่ะ ที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะ ก็ จะสามารถ ยืนรอรถที่นี่ได้เลย ซึ่งสะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับที่นี่นะคะ เราขายอยู่ที่ 5,800,000 บาทนะคะ ยินดีต้อนรับนายหน้าทุกท่านด้วยนะคะ ที่มี กลุ่มนายทุนนะคะ ที่กำลังมองหาธุรกิจห้องเช่านะคะ ก็พามาเยี่ยมชมได้นะคะ นัดหมายเข้ามาชมได้ตลอด อันนี้อยู่ติดถนน คลองอันนี้ค่ะ เดี๋ยวจริงๆตามงบประมาณที่กรมทางหลวงแจ้งไว้นะคะ คือเดี๋ยว สะพานอันนี้จะไม่มี จะปิดสะพานออกไปนะคะ เนื่องจากว่าห้องเช่าตรงสีส้มเนี่ยเขาอยู่ตรงกลางสะพานพอดี ซึ่งอันนี้มันสภาพไม่เป็นคลองแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนที่เขาทำถนนเป็น4เลนก็จะไม่มีสะพานนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นป้ายโฆษณาห้องเช่าของเรานะคะ ก็จะมีรายละเอียดตัวเฟอร์นิเจอร์ที่เราแถมไว้ให้อยู่ในห้องนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเราแบ่งเป็นสำนักงานออฟฟิศนะคะ ก็จะมีเหล็กดัด มุ้งลวดให้ครบเลยนะคะ ติดแอร์ให้พร้อม แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นบริเวณพื้นที่ด้านหน้านะคะ มีที่จอดรถให้ด้วยนะคะ ด้านหน้ามีประตูเปิดปิดนะคะทั้งฝั่งโรงจอดรถแล้วก็ฝั่งตัวห้องเช่าค่ะ มีประตูเปิดปิดให้แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยเป็นคอนกรีตสแตมป์นะคะ สีดำมีตู้กดน้ำมีเครื่องซักผ้าถ้าเกิดจะเพิ่มจำนวนก็สามารถเพิ่มได้นะคะยังมีพื้นที่ว่างอยู่มีฟรี Wi-Fi ให้แล้วอันนี้เป็นที่ติดต่อนะคะออฟฟิศด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นซุ้มทางเข้านะคะ เป็นซุ้มทางเข้าแบบนี้ค่ะ ก็คือทำไว้ให้สำหรับลูกค้าก็เวลาเข้ามา ก็จะไม่เปียกนะคะเวลาเดินทางเข้ามา พื้นที่ห้องเช่า เนี่ยเป็นบรรยากาศรอบๆแล้วก็มี จานดาวเทียมติดตั้งไว้ให้กลางคืนก็ทำไฟออโต้เปิดปิดออโต้ไว้ให้นะคะก็จะสว่างนะคะ อันนี้ก็จะประกบกันด้านซ้ายด้านขวา สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการซื้อลงทุนปล่อยเช่านะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะในราคาเพียง 5,800,000 เท่านั้นจำนวนทั้งหมด 13 ห้องนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบแล้วก็เรียกได้ว่าซื้อปุ๊บเนี่ยมีผลกำไรเลยเพราะมีคนเช่าเต็มแล้วนะคะ นี่เป็นบริเวณโดยรอบค่ะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะมี เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเดินทางมา เขียนเขาเรียกเขียนรายงานนะคะมีการตรวจตลอดนะคะ เราจะพาไปดูบริเวณด้านในนะคะ ภายในของตัวห้องค่ะ ภายในตัวห้องนะคะด้านบนจะเป็นฝ้าแขวนแบบนี้นะคะ แล้วก็พื้นก็จะเป็น ตัวพื้น กระเบื้องแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทุกห้องนะคะเราก็จะมี เซตเก้าอี้ให้แบบนี้นะคะ เป็นเซตเก้าอี้แบบนี้ให้1ชุดนะคะมีทุกห้องนะคะแล้วก็ปลั๊กไฟมีให้รอบเลยมีเหล็กดัดมุ้งลวดราวแขวนผ้าม่านให้ครบลูกค้าจะไม่ต้องตอกตะปูนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องสำหรับเอาไว้นั่งเล่นนะคะได้เลย รบกวนเปิดไฟให้นิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็คือจะแยกเป็นสัดส่วนมีห้องนั่งเล่นให้นะคะ เนี่ยค่ะเปิดประตูออกมาก็เป็นแบบนี้ค่ะ โล่งๆนะคะ ไม่มีอะไรขวางกั้นด้านหน้า แล้วก็ในเรื่องระบบ safety นะคะ เรามีตรงนี้ให้ด้วย ก็จะเป็น ตรงนี้นะคะ เป็นเชือกเอาไว้คล้อง เวลาแบบมีคนมาเรียก ก็ เปิดตรงนี้ออกก่อนได้นะคะ แต่ก็มีตัวตรงนี้มุงลวดเหล็กดัดมีให้ครบในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ แล้วก็อยู่ติดถนนค่ะ สะดวกสบายนะคะ รายการเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยที่เราขายในราคา 5,800,000 นะคะ คือมีแบบนี้ทุกห้องเลยนะคะ ก็จะแบ่งเป็นเปิดมาด้านในนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว safety ประตูตรงนี้นะคะ เป็นโซ่คล้องประตู เปิดเข้ามาก็จะเป็นห้องโถงแบบนี้นะคะ มีชุดเก้าอี้ให้1เซต ด้านขวาตรงนี้ก็จะมีเป็นที่แขวนชั้นวางทีวี มีสายเชื่อมต่อ ทีวีไว้ให้เรียบร้อยนะคะ มีเสาอากาศ จานดำให้ครบค่ะ แล้วก็จะได้พัดลม1ตัวแบบนี้ เป็นพัดลมติดผนังแบบนี้ทุกห้องนะคะ สภาพห้องจะเป็นห้องใหม่แบบนี้หมดเลยนะคะ เนื่องจากว่าเราเพิ่งรีโนเวทไปนะคะ ได้ไม่กี่เดือนเท่านั้น เปิดเข้ามาด้านในตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ ห้องนอนค่ะ เนี่ยค่ะ ปกติก็จะเป็นแบบนี้ ก็เปิดประตูเข้าไปอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องนอน ภายในห้องนอนเนี่ยเราก็จะมีชั้นสำหรับแขวนเสื้อผ้านะคะ เป็นสไตล์โมเดิร์นแบบนี้นะคะ เอาไว้ให้แขวนเสื้อผ้า แล้วก็เข้ามาด้านในเนี่ยก็จะเป็นมีแอร์ให้1ตัวนะคะ แล้วก็ได้ที่นอน เป็นที่นอนหนังนะคะ เพื่อ เวลาลูกค้าแบบมีการย้ายออกคนที่เข้ามาใหม่ก็จะได้รู้สึกว่ายังสะอาดเหมือนเดิมนะคะ เป็นที่นอนหนังนะคะ แล้วก็ได้เตียงเหล็กแบบนี้ค่ะ ขนาดที่นอนกับเตียงขนาด 5 ฟุตนะคะ ก็จะพอดีกับขนาดห้องในห้องก็จะเป็นพื้นกระเบื้องแบบนี้ลายเดียวกันทั้งห้องค่ะ มีแอร์ให้ครบค่ะ ขนาดแอร์ก็อยู่ที่ 9,000 ถึง 12,000 BTU นะคะ แต่ละห้องขนาดแอร์ไม่เท่ากันค่ะ เดินถัดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นส่วนของ ห้องน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เดินเข้ามาด้านใน เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยเราก็เพิ่งรีโนเวททำใหม่นะคะ ก็คือ ปูกระเบื้องใหม่สุขภัณฑ์ใหม่หมดเลยนะคะ มีบานกระจก มีอ่างล้างหน้า มีชักโครก สาย shower อาบน้ำนะคะ ขนาดห้องน้ำก็มาตรฐานลงตัวนะคะ เป็นแบบนี้เหมือนกันทั้ง 13 ห้องค่ะ แล้วก็มาด้านหลังตรงนี้ก็จะมีส่วนของประตูนะคะ เปิดมาด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นพื้นกระเบื้องแบบนี้ค่ะ ลายหินอ่อน ก็มีเคาน์เตอร์สำหรับล้างจานทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆนะคะ มีช่องแสงด้านบนให้ แล้วก็จะมีคอมเพรสเซอร์แอร์ตรงนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยก็คือจะไม่มืดนะคะ มีช่องแสงให้แบบนี้เหมือนกันทุกห้องนะคะ แล้วก็มีช่องระบายอากาศให้ค่ะ สำหรับลูกค้าที่แบบว่าจะทำอาหาร เบาๆนะคะ มีท่อน้ำทิ้งแบบนี้ค่ะ จะได้แบบนี้เหมือนกันทุกห้องนะคะ แล้วก็ ห้องเนี่ยจะมีสองฝั่ง ฝั่งด้านซ้ายกับฝั่งด้านขวานะคะ ฝั่งด้านขวาเนี่ย จะเป็นขนาดห้องเท่ากันหมด ส่วนห้องด้านซ้ายนะคะ ห้องด้านซ้าย จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเรามาดูจะมีสองฝั่ง ฝั่งด้านซ้ายมือกับฝั่งด้านขวามือนะคะ ด้านซ้ายมือจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าราคาค่าเช่าต่อห้องก็จะสูงกว่าด้านขวามือนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาลงทุนนะคะ ห้องเช่าค่ะ แนะนำนะคะ ลองมาเยี่ยมชมเนื่องจากว่าทำเล location ดีนะคะ ถามว่าทำไมถึงขาย คือทางเราไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเช่านะคะ ของเราทำธุรกิจด้านการซื้อขายอสังหานะคะ แล้วก็เราก็เอามา จับตัว อสังหาเนี้ยมาพัฒนานะคะ พัฒนาเสร็จก็มีคนเช่าอะไรครบเรียบร้อยนะคะ ก็ แจ้งขายนะคะ ทีนี้ถ้า ท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ ขอนัดหมายเข้าเยี่ยมชมมา พูดคุยดูพื้นที่ดูโฉนดดูใบอนุญาตมีครบนะคะ มีใบอนุญาตประกอบกิจการครบจ่ายภาษีจ่าย อะไรครบหมดเรียบร้อยค่ะ สามารถดำเนินกิจการต่อได้เลยค่ะ อันนี้สามารถกู้ธนาคารได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยาก มีธุรกิจห้องเช่าเป็นพนักงานประจำนะคะ อยากลงทุนนะคะ ก็สามารถ นำเอกสารไปยื่นกู้ได้นะคะ ลองยื่นกู้ดูได้ค่ะ ที่ 5,800,000 ถ้าลูกค้าไปยื่นกู้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 40,000 บาทต่อเดือนนะคะ สำหรับการไปยื่นกู้แล้วก็ รายได้ของที่นี่อะค่ะ เราให้เช่าห้องละ 3,500 ถ้าเป็นด้านขวาอันนี้จะ 3,000 ด้านซ้ายจะเป็น 3,800 ซึ่งค่าเช่าต่อเดือนเนี่ยเพียงพอเลยนะคะ กับจำนวนวงเงินที่เราไปกู้ธนาคารนะคะสำหรับท่านใดที่อยากลงทุนด้านนี้นะคะ ก็ ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชม ซึ่งในราคา 5,800,000 เราแถม เครื่องซักผ้ากับตู้กดน้ำให้ด้วยนะคะ ห้องออฟฟิศห้องนี้จะใหญ่ ถ้าลูกค้าไม่ได้ทำแบบเป็นออฟฟิศมีคนดูแลนะคะ ก็ปล่อยเช่าได้อีก1ห้องนะคะ มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟเป็นมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟหลวงทั้งหมดนะคะ เป็นของหลวง เพราะฉะนั้นลูกค้าที่เขามองหาห้องเช่าแล้วแบบเขา ได้เป็นมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟที่เป็นของหลวงเนี่ยเขาก็จะรู้สึกโอเคชื่นชอบมากนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งในผู้เช่าค่ะ เพิ่งเลิกงานลงจากรถประจำทางมานะคะ ที่นี่พิกัดดีทำเลดีนะคะ อยู่ใจกลางตลาดบ้านค่าย ถ้าลูกค้าสนใจอยากมาเยี่ยมชมมาไม่ถูก ไม่เป็นไรนะคะ เราจะส่งพิกัดให้เพียงแค่ท่านทักมานะคะ ที่นี่เสนอขายเพียง 5,800,000 บาทเท่านั้นนะคะ มีเอกสารเกี่ยวกับการประกอบการห้องเช่าครบค่ะ สามารถนำไปยื่นกู้ธนาคารได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ